พี่ก็จะมาเฉลยงานของอาจารย์นะ ก่อนอื่นเราต้องมาเข้าใจเรื่อง misstatement ก่อน ความผิดพลาด มันมีสามแบบนะ แบบแรกเรียกว่า factual factual misstatement นะ ถ้าเป็น factual เอาเอาภาษาไทยเนี่ยแหละเนาะ ก็คือแบบผิดแบบเห็นได้ชัดอะ มีหลักฐานชัดเจนนะ อ่ะ อย่างเช่น มึงสินค้ามีสิบชิ้น แต่มึงลงบัญชีว่ามีห้าชิ้นอย่างเงี้ยเนาะ หรือบางทีแบบ เช่นแบบลงเลขผิด ลงยอดผิดอะไรเงี้ย ลงผิดวันพวกเนี้ยเนาะ เออ คือผิดแบบเห็นกันอยู่ว่าแม่งผิดนะ ไม่ต้องใช้วิจารณญาณเลย อันเนี้ยผิด <laughs> แล้วก็มันก็จะมีอันที่สองนะ judgmental misstatement อันเนี้ยเป็นความผิดพลาด โดยตัดสินจากความรู้และประสบการณ์นะ อันเนี้ยส่วนใหญ่จะใช้กับพวกการประมาณการนะ จะใช้กับพวกการประมาณการ อย่างเช่น คาดว่า คาดว่าคอมจะใช้ สิบ ปี แต่มาตรวจแล้วใช้ ยี่สิบ ปีอะไรเงี้ย เออ หรือประมาณหนี้เสียไว้ สามเปอร์เซ็นต์ นะ ตามหลักการ แต่ประมาณจริงไว้ แปดเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ยเนาะ ส่วนใหญ่จะใช้กับพวก provision น่ะ พวกการประมาณการ แล้วก็อีกอันนึง project misstatement ถ้าเป็นในตัว project อ่ะ มันเป็นความผิดพลาดจากการ sample sample ในทางสถิติก็คือสุ่มตรวจ แล้วขยายผลนะ สุ่มตรวจแล้วขยายผลอย่างเช่น สุ่มสินค้ามา สิบ ชิ้นนะ สุ่มสินค้ามา สิบ ชิ้น ผลิตผิดไป สอง ชิ้น คิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อะไรประมาณเนี้ยนะ แล้วก็เอาไปขยายผลว่ามันเป็น สิบต่อสอง จริงไหม ผิดสองต่อสิบ จริงไหม ประมาณเนี้ยนะก็คือจะต้องเป็นการสุ่มตรวจมา ดังนั้นในการบ้านของเรานะต้องไปตอบว่าเป็น misstatement แบบไหน ซึ่งอันเนี้ย misstatement แบบไหนเนี่ย พี่ได้อธิบายไว้ในสไลด์ของมันแล้ว แต่อันนี้เราเน้นการบ้านเข้าใจไหม อันนี้เน้นการบ้านก่อนก็คือพี่ brief ให้ เนาะเดี๋ยวไปฟังอีกทีในสไลด์ของมัน อ่ะเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันเลย อ่ะอย่างข้อหนึ่งเห็นไหม หนึ่งหมื่น record twice in ไอ ที fee ก็คือข้อหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวพี่พิมพ์พิมพ์ลบๆนะเราไปพิมพ์เองแล้วกันเนาะ ข้อหนึ่งก็คือ ลงยอดซ้ำ ลงยอดซ้ำ นะ ซึ่ง เป็นอันแรกเลย ผิดชัดเจนก็เห็นอยู่แล้วว่าผิดนะ เห็นอยู่แล้ว ว่าลงเบิ้ลไม่ต้องใช้วิจารณญาณอะไร นะพอเราไปตรวจสอบอ่ะอุ้ยยอดนี้อุ้ยทำไมมีหมื่นสองอัน อย่างเงี้ย นะดังนั้นอันนี้ถือว่าเป็นอันแรก ถือเป็น flag โอเคพี่ขอตอบนี่นะ ข้อแรกตอบ F เนาะ อ่ะข้อสอง Company use สิบห้า ปี useful life นะ Equipment เนี่ยใช้มาใช้จริง ใช้ equip จริง สิบห้า ปี แต่ ความจริง มันควรใช้แค่ สามถึงห้า อ่ะดังนั้นเรื่องอายุการใช้งาน useful life ถือว่าเป็นการประมาณการเป็น provision นะ พี่พี่พูด provision เราน่าจะเข้าใจคำนี้เนาะ provision คือการประมาณการทุกอย่างนะ useful life เป็น provision นะการประมาณการดังนั้น ก็จะเป็นแบบที่สองเลยแบบจัดโอเค ต่อไปข้อสาม เขาบอกว่า company present สามล้าน account receivable on statement ก็คือมีลูกหนี้อยู่สามล้านปุ๊บ สามสิบ customer out of total population test นะ and finding the สาม customer balance overstate ไป หกพัน ก็คืออันที่สามเอาพี่สรุปสั้นๆ คือเราสุ่มเรา sample ฮะ population เราสุ่มลูกหนี้มา พบว่า สามสิบ คน ยอดมันอะ out of balance เนาะ ไอ้สามสิบคนเนี่ยมี สามยอด นะ มันมีสามยอด overstate ยอดเกิน เนี่ยแสดงว่าอันเนี้ยคิดเป็น สามต่อสามสิบ หรือจะเรียกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ผิดพลาด เห็นนะมันมีการสุ่มตรวจนะ มีการสุ่มตรวจว่าผิดพลาดไปเท่าไหร่จากเท่าไหร่ แล้วไปขยายผลว่ามันเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ จริงไหมดังนั้นอันเนี้ยก็จะเป็นแบบที่ เท่าไหร่นะโปรเจกต์นะแบบที่สาม นะ อ่ะต่อไป Management Sale Provision จริงๆเห็น Provision ตอบได้แล้วนะเนี่ย นะทำการประมาณการหนี้เสียไว้ สองเปอร์เซ็นต์ นะ แต่พอ aging ปุ๊บ auditor เชื่อว่ามันควรจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะดังนั้นเอาว่าพี่เอาสั้นๆข้อสี่ เราประมาณหนี้เสียไว้ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ ผู้ตรวจสอบ ควรเป็นห้า นะดังนั้นเป็น provision ก็ตอบได้เลยข้อสองเป็น fraction อ่ะ ขอย่อหน่อยแล้วกันเนาะที่ไม่พอเอาเอาห้าข้อห้าข้อเดี๋ยวเปลี่ยน อ่ะข้อห้า Sale invoice สองหมื่นห้า date of สองพันยี่สิบสี่ record in สองพันยี่สิบห้า อ่ะเอาว่าลงผิดวัน ลงบัญชีผิดวัน เห็นกันเห็นชัดๆเลยใช่ไหม ดังนั้นตอบอันแรก นะ factual นะ อ่ะ ต่อไป ข้อหก อ๋อเดี๋ยวนะ Sale invoice สองหมื่นห้า date วันนี้ปุ๊บไปลง Jan อุ้ยเหมือนกันผิดวัน เป็น factual นะ อ่ะเจ็ด management value building เราตีราคาสิ่งก่อสร้างไว้สิบสองล้านนะ แต่ที่เอ้ยสิบห้าล้านแต่ทีเนี้ยผู้ตรวจสอบ คนตีราคาคนประเมินราคาบอกว่าควรจะเป็นสิบสองล้าน เนี่ยเราตีราคา ตึกไว้สิบห้าล้าน แต่ คนประเมิน บอกสิบสองล้าน แสดงว่ามันเป็นการประมาณการใช่ไหม อ่าประมาณการก็เป็นอันที่สองจัดนะ อ่าข้อแปด The auditor conduct physical count เราลงไปนับสต็อกสินค้า เราลงไปนับสินค้า ห้าสิบ ชิ้น พบว่า สี่ ชิ้น overstate นะ ห้าสิบ ชิ้น พบว่า สี่ ชิ้นยอดเกิน เห็นนะ อันเนี้ยสุ่มตรวจนะ ดังนั้นสุ่มตรวจขยายผลก็เป็นอันสุดท้ายโปรเจกต์อ่าข้อเก้า Importer Machine นำเข้า Machine มาราคาแสนหนึ่งอ่ะแต่ does not include ลืมลงค่าขนส่ง ซื้อเครื่องจักรมาแต่ลืมลงค่าขนส่ง ลืมลงก็ผิดเต็มๆ ผิดเห็นได้ชัดเลย เอกสารมันมา เออ เอ้ย มึงลืมลง ห้าพัน ดังนั้นก็เป็นตัวแรก ผิดชัดเจนอย่างเห็นได้ชัด มีหลักฐาน อ่ะ อ่ะ ข้อสิบ เราประเมิน value in use in goodwill นะ จำได้ไหม ประเมิน value in use อะ ที่เราเอามาเทียบเพื่อหา impairment น่ะ นะ ประเมินการด้อยค่า เนาะ เราประเมิน value in use goodwill management estimate that sale growth rate สิบเปอร์เซ็นต์ นะ However auditor consider unrealistic suggest ก็คือเราประเมินไว้ว่า goodwill นะ เนี่ย สามารถเพิ่มยอดขายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่คนตรวจบอกไม่จริง ดังนั้นข้อนี้ประเมิน ประเมินประมาณเป็นการประมาณการใช่ไหม ก็เป็นอันที่สอง judgment นะ เนี่ย สิบข้อ ไม่ยากนะอันนี้ หัวข้อนี้ไม่ยากนะ